ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาวเกษตรนะครับ วันนี้ผม มาดูไร่แคนตาลูปเงินหมื่นเงินแสนของลุงที่บ้านกุดน้ำใสนะครับ ตอนนี้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ มีลูกครับ ออกลูกออกดอกแล้วครับ มีผลเล็กๆนะครับ ผลเล็ก ผลเล็กๆนะครับ ออกดอกเต็มไปหมดเลยนะครับ เขาดูแลดีมากนะครับ ดูแลทุกวันลุงนะครับ ลุงเขา นะครับ ตั้งแต่ทำมาไม่เคยขาดทุนนะครับ มีแต่กำไรนะครับ ครับ มีแปลงนี้ครับที่ได้กำไรมากเลยนะครับเขาดูแลดีปลูก2-3ไร่นะครับ ครับ นะครับออกดอกแล้วเป็นลูกแล้วครับ เป็นลูก ลุงก็เขาบอกว่า เอาไว้ได้นะครับ เก็บแล้วนะครับ เก็บผลแล้วเอาไว้ได้เป็นเดือนนะครับ เป็นเดือนหรือเดือนกว่านะครับ ไม่เสียนะครับ สามารถเก็บได้ถึง15ครั้งนะครับ ต้องดูแลดีๆหน่อยนะครับ เก็บถึง15ครั้ง ราคาขายส่งนะครับ กิโลกรัมละ20บาทขายส่งนะครับ สำหรับแคนตาลูปของลุงนะครับ มีท่อวางท่อนะครับ เรามีผ้า คลุมแล้วก็ไดหญ้านะครับ สวยมากนะครับ กำลังออกดอกออกผลนะครับ ดีตรงไหนครับ ดีตรงว่า เก็บได้ถึง15ครั้งนะครับ เก็บแล้วนะครับ สามารถอยู่ได้เป็นเดือนหรือเดือนกว่านะครับ ไม่เสียนะครับสำหรับผลแคนตาลูปนะครับ ที่แปลงนี้ครับของบ้านกุดน้ำใสอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับ แต่ว่าลงทุนเยอะพอสมควรนะครับ เฉลี่ย การลงทุนไร่ละหมื่นกว่านะครับ ต้นทุนนะครับ แต่ลุงเขาขายได้กำไรนะครับได้ทุกปีนะครับ ครับ แคนตาลูปเงินหมื่นเงินแสนของคุณลุงบ้านกุดน้ำใสขอบคุณที่รับชมครับ